อ้าว สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ตอนนี้ก็จะให้พวกเรามาชมพญานาค พ่นน้ำที่วัดถ้ำผาป่องที่เราทำใช้เวลาทำอยู่4 วันซ่อมใหม่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงพญานาคพ่นน้ำจะสวย สวยมากใหญ่เด้อ วันนี้เนี่ยตอนเช้าของวันที่26 วันเสาร์ ที่26เรามาดูพญานาคพ่นน้ำรู้สึกว่าเป็นยังไงมันแรงเกินไปเป็นอะไรพ่อล้อมเนี่ยคักบ่พญานาคพ่นน้ำ
พักแล้วครับพักแล้ว
เนี่ย คักนะไหน
พักแล้วครับ
แห้งแล้ว
เบิ่งงามนะงาม
พญานาคพ่นน้ำเลยนี่
แล้วครับ
<laughs> หน้าวัดถ้ำผาป่องทีนี้กระถาง สงสัยจะได้ซ่อมภายในกระถางใหม่อยู่มันน้ำมันแรงเกินไปแล้ว <laughs> น้ำแรงเป็นอะไรตาทอมคักบ่
โอ้พักแล้วครับ
คัก
สุดยอด
<laughs> บักคือลือเป็นอะไร
เอา
<laughs> แน่ครับเบิ้งพญานาค ในพญานาคพ่นน้ำเดี๋ยวนี้น้ำมันแรงแล้ว
เออ
ได้การ โอ้คักคักแล้วคักแล้ว คักคักขนาดเลย
พักแล้วบาด
อ่างพญานาคพ่นน้ำเนี่ย
พักแล้วครับ
คักแล้วคักแล้วทำ <laughs> เอาว่าคักแล้วอันนี้อ่างที่สอง อ่างที่สองคัก น้ำ พญานาคพ่นน้ำ อ่าง อันนี้ใช้เวลาทำอยู่3-4 วัน เมื่อกี้นี้ซ่อมใช้เวลาทำอยู่3-4 วันสวยมาก พญานาคพ่นน้ำ อันนี้เป็นอ่างที่สอง คลิปอ่างที่สอง พญานาคพ่นน้ำ น้ำพุ สวยมากสวยมากเลยที่นี่พอดีเลย พญานาคพ่นน้ำพอดี แต่ตัวฐาน คงจะได้มีการปรับซ่อมนิดนึง ซ่อมฐานนิดซ่อมถังนิดนึงนะ ซ่อมความกว้างทางถังนิดนึง ก็คง ซ่อมนิดนึงก็คงจะลงตัวทีนี้ไม่มีปัญหาแล้ว คือมันจะตื้นเกินไปซ่อมให้มันต่ำ ให้มันต่ำลงไปเนาะ ซ่อมให้มันต่ำลงไปอีกสักหน่อย น้ำที่มันตกลงมาเนี่ยมันจะตื้นแล้วก็ทำให้น้ำมัน กระจายแต่สวยมากสวย สวยมากเลย พญานาคพ่นน้ำสวยเลยทั้งสองตัว พญานาคพ่นน้ำ คักเลยคักเลย นี่พญานาคพ่นน้ำ ของวัดถ้ำพระผาป่อง นี่น้ำมันอยากกระจายสักหน่อย ตอนนี้คงจะ ซ่อมตรงปากนิดนึง ซ่อมไม่นาน ซ่อมไม่นาน สวยสวยมากเลย ตอนเช้า ให้ได้โชคได้ชัย ด้วยกันทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม ในคลิปนี้ชมพญานาคพ่นน้ำพญานาคพ่นน้ำสวยงาม พญานาคพ่นน้ำ วัดถ้ำพระผาป่องสวยมากมาก สวยงามงามสวยงามงาม น้ำแรง น้ำแรง น้ำแรงเลยน้ำแรง ขนาดเลยน้ำแรงเกินน้ำแรงน้ำแรงน้ำแรงคักคัก น้ำคักขนาดเลยคักขนาดบ่ตาล้อมลุงล้อม
สวยแล้วครับสวยแล้วครับ
โอ้สวยแล้ว
ครับ
งามแล้วงามแล้วบ้านนี้
สวยแล้วบัตร
เรื่องงามๆแล้วบัด พญานาคพ่นน้ำสวยมากเลย อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยตาทอมหันหน้ามาทางนี้
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีพร้อมกันแน่ให้ได้โชคได้ชัยเด้อเถอะดอก
ครับขอให้โชคได้ใช่
ให้ได้โชคได้ลาภเด้ อปีใหม่
พญานาคพ่นน้ำปีใหม่วัดถ้ำผาป่องนะ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อที่เข้ามาชม เดี๋ยวจะทำคลิป ที่สมบูรณ์กว่านี้อีกสักหน่อยมาให้ชมอันนี้ก็ยังมีการปรับปรุงสักหน่อย นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม